คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน การคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท พัฒนาการอำเภอ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้พิจารณาคัดเลือกให้ นางวาสินี พฤกษชาติ พัฒนาการอำเภอ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอปทุมราชวงศา เข้ารับการคัดเลือกเป็นข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่น ประเภท พัฒนาการอำเภอ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติผู้เข้ารับการคัดเลือกเป็นข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่น นางวาสินี พฤกษชาติ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ที่ สอง ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์ ธุรกิจศึกษาการตลาด มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ ระดับชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลที่เคยได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ การคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัด ประเภท วิชาการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการประเมินพัฒนาการอำเภอหัวใจสีเขียว ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปณิธานความดีที่ได้ยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติงานในอาชีพข้าราชการ คือ มุ่งมั่น ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การประพฤติปฏิบัติตนในการรับราชการ การครองตน ครองคน และครองงาน การครองตน นางวาสินี พฤกษชาติ ได้รับราชการพลเรือนสามัญ มีประสบการณ์ด้านการทำงานมากกว่า ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดระยะเวลาที่รับราชการได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียร โดยในการทำงานจะยึดถือประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการทำงานคือ ประชาชนได้ประโยชน์เต็มที่ นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำทางด้านการดำเนินชีวิต โดยปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม คือการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใช้หลักพรหมวิหารสี่ ธรรมะสำหรับผู้นำ และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในการทำงาน และที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีความขยันหมั่นเพียร ใช้จ่ายอย่างประหยัด เคารพกฎหมาย ถือปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมของพระพุทธศาสนา มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เต็มใจ ในการครองคนจะมีการประสานความสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้ที่มาติดต่องาน โดยใช้หลักกัลยาณมิตร คือช่วยเหลือ แนะนำ ให้เกียรติยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สำหรับในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้ใต้บังคับบัญชานั้น จะส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ดำรงตนเป็นผู้ที่มีความเป็นธรรม ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น โดยใช้หลักความซื่อตรง ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต มีความจริงใจ ไม่หลอกลวงประชาชน และประเทศชาติ เสริมสร้างความสามัคคี และร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน โดยมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอ และสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากนี้ยังประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการทำงานแบบบูรณาการ สร้างความคุ้นเคย และเชื่อมประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงาน ให้ความร่วมมือในกิจกรรมที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้น ด้วยความเต็มใจ เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับและยกย่องในสังคม การครองงาน เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ยึดหลักอิทธิบาทสี่ในการปฏิบัติงาน ในการทำงานทำด้วยใจ มีความสุขกับงานที่ทำ เน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากของงาน หลักในการทำงานจะต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริง เพื่อที่จะให้งานที่ทำนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการทำงานมีความทุ่มเท เสียสละให้กับงาน และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับปรุงให้งานที่ทำนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในกระบวนการทำงานดังกล่าวทำให้เกิดประสิทธิผลเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชน คติประจำใจในการทำงานคือ คนเราเกิดมาถ้าไม่มีความอดทนในชีวิตก็ไม่มีความหมาย ความอดทนหมายถึง ทนลำบาก ทนตรากตรำ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ในเวลาทำงานก็ไม่ย่อท้อ จนกระทั่งงานนั้นประสบผลสำเร็จ ดังคำที่ว่า ความอดทนเป็นสิ่งที่ขมขื่น แต่ผลของมันนั้นสดชื่นเสมอ ผลงานดีเด่น การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภท กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มทอผ้า บ้านโศกใหญ่ ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ และ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภท สำนักงานเลขานุการ คณะกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ ประเภท กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มทอผ้าบ้านโศกใหญ่ ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ การคัดเลือกคนกองทุนชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกกองทุนชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด กลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านอู่สะเภา หมู่ที่ สิบ ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผลงานที่ภาคภูมิใจ โครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทกลุ่มองค์กร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านหนองยาง ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลนาประแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ นางวาสินี พฤกษชาติ พัฒนาการอำเภอ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นที่ยอมรับ และสามารถเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการที่มีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความสามารถในการปฏิบัติราชการ ให้มีขวัญและกำลังใจ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ จึงขอเสนอชื่อ นางวาสินี พฤกษชาติ พัฒนาการอำเภอ เข้ารับการคัดเลือก เป็นข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่น ประเภท พัฒนาการอำเภอ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า